เวลา 13:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษและคณะกรรมการจัดการแข่งขันวิ่งการกุศลเขาใหญ่มาราธอน 2562 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกสุกิจ ขมสุนทรกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติทำหน้าที่ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารระดับสูงและสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นสูงพร้อมสัญญาณเรียกขานประจำพระองค์คอลไซในกิจการวิทยุสมัครเล่น และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายวิทยุสื่อสาร
ส่งจันทีศรี
พันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ศาสตราจารย์กำพลปัญญาโกเมศอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์พร้อมด้วยคณะกรรมการสภาสถาบันและผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารและการพัฒนากับสาขาวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์การ เวลา 13:34 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางบุษยาหมาดแลงปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ นางสาวบุษดีสันติพิทักษ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเครือรัฐออสเตรเลียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำเครือรัฐออสเตรเลียนางสาวบุษดีสันติพิทักษ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศมาก่อน นายกัลยาณวิพัฒน์ภูมิประเทศเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำแคนาดาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำแคนาดานายกัลยาณวิพัฒน์ภูมิประเทศเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านมาก่อน นางกาญจนาภัทราโชคเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสวีเดนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรสวีเดนนางกาญจนาภัทราโชคเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศมาก่อน นายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์นายสุริยาจินดาวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมอาเซียนมาก่อน นางสาวนิธิวดี มานิตกุล เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลนางสาวนิธิวดีมานิตกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครคุนหมิงสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายชัยรัตน์พรทิพย์วรเวชเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำโรมาเนียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำโรมาเนียนายชัยรัตน์พรทิพย์วรเวชเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครหนานหนิงสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายนิพนธ์เพชรพรประภาสเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเซเนกัลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเซเนกัลนายนิพนธ์เพชรพรประภาสเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน นางสาวการติมนรักษาเกียรติเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์นางสาวการติมนรักษาเกียรติเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำเมืองเซียเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายเชษฐพันธ์มากสัมพันธ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปแลนด์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปแลนด์นายเชษฐพันธ์มากสัมพันธ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศมาก่อน นางครองคณิตรักเจริญเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปรตุเกสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปรตุเกสนางครองคณิตรักเจริญเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครกวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นายสรยุทธชาสมบัติเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเปรูเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเปรูนายสรยุทธชาสมบัติเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน นายเอกพลภูลพิพัฒน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตนายเอกพลภูลพิพัฒน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมยุโรปมาก่อน นายรุตธรรมมงคลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐคูเวตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำรัฐคูเวตนายรุตธรรมมงคลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำบรูไนดารุสสลามมาก่อน นายโวสิทธิ์วรทรัพย์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลนายโวสิทธิ์วรทรัพย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมพิธีการทูตมาก่อน นายพุทธพร อิ่วตกซ่านเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นายพุทธพร อิ่วตกซ่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกามาก่อน นายไพศาลหรูพานิชกิจเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกนายไพศาลหรูพานิชกิจเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐฟิลิปปินส์มาก่อน
เอกอัครราชทูต
นางสาวศศิฤทธิ์ตันกุลรัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเคนยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเคนยานางสาวศศิฤทธิ์ตันกุลรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน
นายวรวุฒิ
นายวรวุฒิพงษ์ประภาพันธ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนายวรวุฒิพงษ์ประภาพันธ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำแขวงสวรรณเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาก่อน เวลา 13:54 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐอธิบดีกรมพิธีการทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพิธีการทูตเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
อำนวยพร ตลอดจนเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ได้ ออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทน ประเทศ ผู้แทนรัฐบาลและผู้แทนประชาชน ในประเทศต่างๆซึ่งมี สัมพันธไมตรีกับประเทศของเรา ท่านทั้งหลายได้ผ่านงาน ในกระทรวงการต่างประเทศ มา หลายระดับ หลายปี ได้มีประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ณ ต่างแดน และในกระทรวงมาก็มากแล้ว ก็คงจะมีความเข้าใจ ว่าหน้าที่ ของนักการทูต หน้าที่ของเอกอัครราชทูต คืออะไร ในปัจจุบันนี้ การคมนาคม การสื่อสาร ตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆก้าวหน้าไปมากก็ ดูเสมือนว่า โลกจะแคบลง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะ ง่ายไปหมด ในการติดต่อหรือทำงานต่างๆ แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่หนี ความเป็นมนุษย์ หรือความ สัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย มนุษย์ความสัมพันธ์ทางมนุษย์ทางสันถวไมตรีหรือ ความสัมพันธ์ต่างๆก็คือเรื่องของมนุษย์ เพราะฉะนั้นการไปปฏิบัติหน้าที่นี้ ก็ เชื่อมสัมพันธไมตรี รักษาผลประโยชน์ของประเทศเรา เป็นผู้แทน รักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศ ดูแลผลประโยชน์ต่างๆตลอดจน ดูแลคนไทย ที่ ได้อยู่ต่างประเทศความสุขความทุกข์ของเขา ต่างๆก็เป็นเรื่องของสถานทูต เป็นเรื่องของ ทูตที่ต้องปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างท่านรู้ดีอยู่แล้วแล้วก็ ขอให้คำนึงถึง ชื่อเสียงของประเทศศักดิ์ศรีของประเทศ ตลอดจนการ มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในด้าน บุคคลและในด้านองค์กรต่างๆที่ เราจะต้องติดต่อด้วย เราขอให้ไปด้วยความโชคดีเพราะท่านเข้าใจดีอยู่แล้วว่าการเป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศการเป็นทูตการเป็นสถานทูตคืออะไร ขอให้โชคดี
ครับ